สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามา เข้าหัวเชือกเหมือนเดิมครับ แต่ว่าคลิปนี้จะทำเป็นลาย ก้างปลาครับ ลายก้างปลามีวิธีทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็แกะ เชือกเหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นคลิปสาธิตนะครับ เพื่อใครจะเอาไปเป็นแนวทางนะครับ วิธีการเข้าหัวนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเนี่ย ลักษณะนี้ สอดเข้ามานะครับ ตาม แล้วก็ไล่ ดูว่าร่องเขาจะ ไปได้ ตรงไหนนะครับ เข้าแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวเรา มาไล่ตัวนี้ใหม่ ทีนี้สวยแล้วครับเนี่ยเริ่มสวยแล้ว ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่เข้าหัวเราก็จะทำแบบนี้ได้เลยนะฮะ แบบนี้ ส่วนมากลายนี้ก็จะใช้กับ สลิงนะครับ เรามาพันแบบนี้ได้เลย เนี่ยครับ มันก็จะเข้า ในลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวเรามาคลายออกกันครับ เดี๋ยวเราจะมาถัก ให้มันเป็นลายก้างปลา ว่าจะ ออกมา หน้าตาเป็นยังไง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการ ลนหัวเขาก่อนแป๊บหนึ่ง ส่วนไส้เราจะไม่เอานะครับ น่าจะสั้นไปนะเดี๋ยวนะแต่ว่ามันก็แทงง่ายอยู่ ไส้เราตัดทิ้งไปเลย หรือ ส่วนไส้เราจะเก็บไว้อย่างนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะทำการเก็บไส้ไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำการแทงกันครับ ลำดับแรกนะครับให้เราดู เส้นฝั่งนี้นะครับ เส้นฝั่งนี้ที่เป็นสีแดงนะครับกับเส้นตัวนี้นะครับ เราจะแทงสองเส้นนี้พร้อมกันนะครับ แทงไปลักษณะนี้ครับ แล้วเอาเส้นแรกนะครับ เส้นบน เอาเส้นบนนะครับสอดเข้าไป เดี๋ยวผมทำการลนก่อน เพื่อให้เขาเข้าง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไป เส้นน่าจะสั้นไปหน่อย ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันครับ เราดูเส้นตัวบนนะครับนี่เส้นนี้ฝั่งนี้ เส้นตัวนี้นะครับฝั่งนี้เส้นตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นบนนะครับตัวนี้เส้นบน เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับเราจะแทงตรงนี้ครับ นะครับแล้วก็เอาเส้นตัวนี้นะครับเข้าไปเส้นแดงเนี่ย เดี๋ยวผมลนปลายนิดนึง มันจะเข้ายาก เส้นนี้จะเข้ายากนิดนึงนะครับ เนี่ยเส้นลน โอเคแล้วมันมีร่องเข้าแล้ว เชือกผมแตก เชือกผมแตกแตกแตก หัวแตก หัวแตกจะทำยากนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เส้นแรกก็จะเข้าเส้นนี้ นี้เรามาดูฝั่งนี้ครับ เราจะเอาเข้าด้านล่างตัวเส้นที่เข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลย เข้ายากนิดนึง โอเคเข้าได้แล้วครับ นี่ ลายก้างปลาเขาก็จะมาลักษณะนี้ครับกินทีละ2เส้น ทีนี้เราก็จะเอามาเข้าทางนี้นะครับ ตัวเส้นนี้ ฝั่งนี้ก็จะมี3เส้นแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเอาเส้นนี้นะครับเข้าตรงนี้ เมื่อกี้เราเส้นนี้เข้านี้แล้วนะครับ เส้นต่อไปนะครับเป็นเส้นตัวนี้นะครับเส้นที่1ของฝั่งนี้นะครับเส้นบน เราจะเสียบตรงนี้ครับ เราจะเอาเส้นนี้ครับเข้าเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ไปล้นก่อน ยังล้นไม่ครบทุกเส้นนะ เสียบเข้าไปครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เส้นถัดไปเราก็จะเป็นเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ผมจะเอาเข้าตรงนี้กับเส้นนี้คู่กันนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ แทงเข้าไป นะครับ เขาก็จะวนลงมานี้นะครับวนลงมานี้ ส่วนทางนี้นะฮะ ส่วนทางนี้เราก็จะมาลงเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ พยายามดูให้ดีนะฮะ นี่ครับ2เส้นเราจะแทงทีละ2เส้นนะครับเพื่อจะเอาเส้นนี้ไปลงนะฮะ ภาพอาจจะหลุดเฟรมนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับ พยายามให้มันอยู่ในเฟรมมากที่สุดแล้ว นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเสียบอีกข้างละเส้นนะฮะ พอได้อยู่ น่าจะได้นะครับเนาะ เริ่มแข็งแล้ว โอเคได้อยู่ครับ มันสั้น ผมเผื่อสั้นไปนิดนึง โอเคครับ เราก็จะได้ก้างปลาฝั่งนี้นะครับ3เส้น เดี๋ยวเราจะเอาเส้นนี้นะครับ เข้ามาทางนี้ ส่วนมากเชือกจะถักก้างปลาไม่ค่อยดีครับต้องสลิงครับสลิงมันจะมี6เส้นนะครับอันนี้มันมีแค่4เส้น ถักแบบทั่วไปครับก็พอได้นะครับ โอเคครับ นี่เราก็ได้ ลายก้างปลา แน่นอนครับความแข็งแรงนี่ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวผมตัด ตัวนี้ออกก่อน นี่ครับ ลายก้างปลา สำเร็จนะครับตัวนี้จะสั้นไปนิดนึงนะฮะ ส่วนมากก็จะใช้กับการถักสลิงสลิงมันก็จะมี6เส้นนะครับตัวนี้มันจะมีแค่4เส้นนะฮะ มันก็เลยทำให้การถักนี่มัน ไม่ค่อยจะ นั่นเท่าไหร่แต่ก็พอใช้ได้นะ ลายก้างปลา แน่นหนาครับไม่มีหลุด โอเคครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ลืมกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ